สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาดูการทำของกับการเก็บเลเวลในช่วงวันแรกๆกันนะครับ รวมถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่วันที่เกมเปิด Open Beta แล้วนะครับ เราจะได้ไม่พลาดในวันแรกๆนะครับ เริ่มต้นกันที่วันแรกก่อนนะครับ เราจะเริ่มกันที่การสร้างตัวนั่นเองครับ แล้วก็จุดหมายของเราก็คือการเปลี่ยนคลาสแรกนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยประมาณเลเวล1ถึง22เนี่ยเราจะอยู่กับการทำ quest หลักนั่นเองนะฮะ จนไปถึงการเปิดดัน Golden Hip Bug นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดดัน Golden Hip Bug แล้วเนี่ยเราจะมีเลเวลอยู่ที่ประมาณ 22 นะครับ และเมื่อเปิดดันได้แล้วนะครับ เราจะลง dungeon Golden Hip Bug เนี่ยแบบง่าย 1 ครั้งเพื่อเปิดระดับยากนะครับ แล้วก็ลงดันแบบยากอีก 2 ครั้งนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เราจะทำ quest หลักอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเดิน quest ไปมาอยู่นี้นะครับ จนเลเวลถึงประมาณ 21 นะครับ ก็จะไปเปิดดัน Golden Hip Bug กันที่ Academy นั่นเองนะฮะพอเดิน quest หลักมาเรื่อยๆนะครับ เราจะสามารถมาเปิดดัน Golden Hip Bug ได้ที่ Academy ตรงที่เราเป็นอาชีพนั่นแหละฮะ นี่นะฮะ เป็นการเปิดดันแบบ Easy นะฮะ ซึ่งเราจบ quest หลักในช่วงแรกเนี่ยที่ Baphomet ที่เป็นร่างแยกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็หาปาร์ตี้นะครับ เพื่อที่จะลงดัน Golden Hip Bug แบบง่ายนะครับ แล้วก็ต่อด้วยแบบยากอีก 2 ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ระหว่างหาปาร์ตี้เนี่ยเราก็สามารถไปรับ quest board ก่อนได้นะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ทำ quest board ไปพลางๆก่อนนะครับ จนกว่าเพื่อนๆเราจะพร้อมนะครับ ซึ่งเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะลง dungeon Golden Hip Bug เนี่ยแบบง่ายก่อนนะครับและเมื่อได้รางวัลมาแล้วนะครับ เราก็จะไปลง dungeon แบบยากกันต่อนะครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามลงกับเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับ สาเหตุที่ต้องคุยกันรู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องมีการแลกของระหว่างกันนะครับ อย่างเช่น archer เนี่ยอยากได้ธนูใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถขอของจากเพื่อนได้นะครับ ให้เพื่อนส่งมาให้เรานะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อนขอขวานนะครับ เราก็กดให้ไปนะฮะ ดังนั้นก็เลยต้องมีเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะครับในช่วงวันแรกๆนะครับ แล้วต่อไปก็คือลงแบบ hard นะครับ 2 ครั้งนะครับ ลงให้ครบเลยนะครับ ซึ่งการลง dungeon แบบง่ายเนี่ยมันจะ drop แค่ของสวมใส่นะครับ ไม่ drop อาวุธนะครับ แต่ถ้าลงแบบยากเนี่ยมันจะได้ทั้งอาวุธแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นของสำคัญมากในช่วงแรกๆนะครับ และเมื่อเราลง dungeon ครบแล้วตั้งแต่แบบง่ายถึงแบบยากนะครับเราก็จะเริ่มไปทำ quest board กันนะครับซึ่งแนะนำว่าการทำ quest board ในช่วงนี้เราไม่จำเป็นต้องส่งครบทั้ง10 อันไปตั้งแต่แรกเลยนะครับคือถ้าทยอยทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทยอยส่งก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยมันมี monster ขนาดใหญ่หรือ monster ที่ให้ EXP ดีในช่วงแรกๆอยู่นะครับเราก็สามารถไปฟาร์มก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยทยอยส่ง quest ตอนที่เลเวลเริ่มเยอะแล้วนะครับ หากใครสงสัยนะครับก็ลองไปดูคลิปที่ผมเปลี่ยนคลาส2ได้ในประมาณ 2-3 วันนะครับก็ลองไปดูนะครับทำไมผมถึงไม่ส่ง quest board ในช่วงแรกครบ10 quest เลยนะฮะ ก็แนะนำว่าพอทำ quest board เสร็จแล้วนะครับก็ส่ง quest board ไปประมาณสักให้เลเวลถึง24นะครับมันจะปลดล็อก quest หลักทำต่อได้นะครับแล้วก็ทำ quest Odin Blessing ต่อได้นะฮะ Odin Blessing ก็คือตัวง่ามสีเขียวที่อยู่ด้านบนซ้ายมือข้างๆหลอด EXP ของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่ง quest ก็คือจะให้ไปตีหนูขาวนะฮะก็จะเปิด Odin Blessing ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเลเวล24 แล้วนะครับเราก็จะสามารถไปทำ quest หลักต่อได้นะครับเพื่อเร่งเลเวลไปถึงเลเวล25นะครับเราก็จะสามารถใส่ของจากดัน Golden ที่บัคได้แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้พอเราจะไปฟาร์มแล้วใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ต้องไปฟาร์มนะครับแนะนำว่าให้ไปขุดเหมืองก่อนนะครับเราจะเอาแร่ต่างๆเนี่ยมาอัปเกรดพวกอาวุธเครื่องประดับแล้วก็ชุดเกราะนะครับให้ตัวละครเนี่ยมีความเก่งขึ้นประมาณหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยไปฟาร์มนะครับ ผมแนะนำให้มาขุดเหมืองก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันสามารถอัปเกรดโดยใช้หินเนี่ยได้นะครับอย่างเช่นอาวุธเนี่ย20เลเวลแรกเนี่ยมันใช้หินอันนี้ได้นะครับแล้วก็ตอนที่เราขุดเหมืองเนี่ยเราก็จะได้โอริเล็กมาด้วยนะครับก็สามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการ refine ได้นะครับซึ่งการ refine เนี่ยมันสำคัญมากในช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าการตีบวกเนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีเยอะมากๆเลยนะครับแต่แน่นอนครับพอมันเพิ่มพลังโจมตีเยอะนะครับก็คือต้องแลกมาด้วยการที่บวกยากมากๆเลยนะครับ High risk high return นะฮะ คือบวก1เนี่ยมันยัง 100% นะครับแต่พอสักบวก2เนี่ยมันจะเหลือสัก 50% แล้วพอบวก3ก็จะลดหลั่นลงไปอีกนะครับก็จะยิ่งบวกยากเข้าไปอีกนะฮะ คือในช่วงวันแรกเนี่ยมันจะมี stamina มาให้เราประมาณ 1,000 หน่วยนะฮะก็เลยแนะนำว่าให้มาขุดเหมืองก่อนนะครับและเมื่อขุดเหมืองเสร็จแล้วนะครับเราจะได้แร่มาประมาณนี้นะครับพวกเรเดียมอลูมิเนียมนะครับ coal stone นะฮะ เนี่ยนะครับก็มาอัปเกรดก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะอัปเกรดเนี่ยเราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าเราจะเล่นสายนี้นะฮะอันนี้ผมทำให้ดูผมจะเล่นพระสายสมุทรนะครับแต่ว่าผมได้อาวุธเลเวล25เป็นคาถามานะฮะแต่จริงๆผมจะไม่เล่นอันนี้นะครับแต่ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามันจะสืบทอดสายไม่ได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งระหว่างที่ขุด stamina ครบ 1,000 เนี่ยเราก็จะได้พวกเบรเดียมโอริดิคอนแล้วก็พวกอลูมิเนียมมาด้วยนะฮะซึ่งสามารถนำมา refine ได้นะครับแต่ว่าการ refine เนี่ยมันจะ refine ได้ตอนที่เราเลเวล30 นั่นเองนะฮะนั่นแปลว่าเป้าหมายในวันแรกของเราเนี่ยสำคัญมากๆก็คือต้องเลเวล30 นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเราพัฒนาตัวละครเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่ม bot แล้วก็ผ่าน Odin Blessing กันนะครับแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมแล้วก็ bot ปกตินะครับแบบไม่เปิด Odin Blessing นะฮะ อย่างผมตอนนี้ผมเลเวล25 แล้วใช่ไหมครับผมใส่ของเลเวล25 แล้วผมไปขุดเหมืองมาอัปเกรดตัวละครเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาฟาร์มกับคีมี่นะครับตัวคีมี่เนี่ยจะเป็น monster ที่ให้ EXP ต่อ Odin Blessing เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วคนเนี่ยจะมาวันแรกๆเยอะมากๆเพราะเขาจะพยายามเร่งเลเวลไปถึงเลเวล30 ในวันแรกๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งระหว่างที่ฟาร์มเนี่ยเราก็พยายามดูกิจกรรมนะครับว่าตรงไหนมันขึ้นอะไรบ้างนะครับก็ไปทำให้เรียบร้อยนะฮะหรือว่ามีกิจกรรม OX ขึ้นมานะครับก็แวะไปทำก่อนได้เลยนะครับและคลิปในช่องผมเนี่ยก็มีเฉลยอยู่นะครับแบบภาษาไทยนะฮะก็สามารถไปดูได้นะครับที่ลิงก์ตัว i มุมขวาด้านบนนะฮะ ก็น่าจะมีครบทุกคำถามทุกคำตอบแล้วนะครับมีครบหมดเลยนะฮะ เมื่อเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนเลเวลประมาณ 29 แล้วเนี่ยเราก็จะไปฟาร์มกับ monster ที่ชื่อสโมกี้ได้นะฮะบวกกับทำ quest COC Mission นะครับก็คือ quest ส่งของนะครับเพื่อเร่งเลเวลไปถึงเลเวล30 เราจะได้ทำ quest refine แล้วก็สามารถตีบวกได้นั่นเองนะฮะซึ่งถ้า Odin Blessing เราหมดแล้วเนี่ยเราก็พยายามฟาร์มต่อแบบไม่มี Odin Blessing นะครับให้เลเวล30 ให้ได้นะฮะเราจะได้แบบไปตีบวกแล้วก็ตัวละครเราเนี่ยจะได้เก่งแบบก้าวกระโดดนั่นเองนะฮะแต่อันนี้เดี๋ยวผมแวะไปขุดเหมืองก่อนนะครับจะได้มีของไปอัปเกรดตัวละครจะได้ฟาร์มแบบไม่เปิด Odin Blessing ยาวๆนะฮะ ก็เอา stamina ไปขุดเหมืองให้หมดเลยนะฮะแต่ก็เหลือประมาณสัก 200-300 ก็ได้นะครับเผื่อเอาไว้สำหรับทำ smelting หรือทำหลอมสำหรับแร่ที่เราขุดมาได้นั่นเองนะฮะเราจะได้มีโอลิมีบราเดียมสำหรับอัปเกรดอาวุธและก็เครื่องประดับนะครับแนะนำว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเน้นการทำอาวุธและก็เครื่องประดับนะครับเราจะได้เร่ง damage ในช่วงแรกๆได้ดีนะครับอลูมิเนียมก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยน่าจะสำคัญกว่านะครับและเรื่องการสืบทอดอุปกรณ์เนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าผมไปอัปเกรดตัวคาถามาใช่ไหมครับแต่จริงอ่ะผมจะเล่นพระสายสมุทรนะฮะซึ่งมันจะสืบทอดอาวุธไม่ได้นั่นเองนะเนื่องจากว่ามันเป็นอาวุธคนละประเภทนะครับดังนั้นนะครับการที่เราจะเล่นอาชีพไหนเนี่ยเราควรมั่นใจก่อนนะครับว่าเราจะเล่นสายสมุทรหรือสายคาถาสำหรับพระนะครับหรือ archer อยากเล่น short bow หรือสาย longbow ก็ต้องเอาให้ชัดนะครับเพราะมันจะสืบทอดอุปกรณ์ไม่ได้นะฮะคือในช่วงแรกๆเนี่ยอัปเกรดไปแค่20เลเวลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายหรอกครับแต่ถ้าถลำไปไกลแล้วเนี่ยไปสักประมาณเลเวล60แล้วเนี่ยมันเอาไปย่อยได้ก็จริงครับแต่ว่าได้ของมาน้อยนิดมากเลยนะฮะมันจะไม่คุ้มเอานะครับดังนั้นเอาให้แน่ใจก่อนนะครับว่าอยากเล่นสายอะไรนะฮะ เนี่ยแล้วตอนนี้ผมเลเวล29อยู่ใช่ไหมครับผมก็จะพยายามไปฟาร์มต่อนะครับเพื่อที่จะเร่งเลเวลไปที่เลเวล30ในวันแรกให้ได้นะฮะ ซึ่งการที่เราเลเวล30 ได้ในวันแรกๆเนี่ยนอกจากจะทำ refine ได้แล้วเนี่ยมันยังมีผลทำให้เราสามารถไปฟาร์มตัว monster ที่ชื่อโรดาฟ็อกได้ด้วยนะครับโรดาฟ็อกหรือกบเขียวเนี่ยมันให้ job ที่ดีมากๆในช่วงแรกๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับผมเลเวล30 แล้วผมก็มา refine ได้แล้วนะฮะ บวก1เนี่ยมันติด 100% นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ มีบราเดียมมีโอริดิคอนนะครับก็นำมาบวกให้หมดเลยนะฮะ พยายามบวก1ให้ครบทุกอย่างก่อนนะครับถ้าทางให้ดีเนี่ยพยายามให้ได้สักบวก2บวก3ในวันแรกๆเนี่ยโอ้โหจะก้าวหน้ามากเลยนะฮะ อุปกรณ์บางอย่างมันบวกไม่ได้นะครับมันเป็นอุปกรณ์ตั้งแต่ขั้นเลเวล10นะครับมันบวกไม่ได้นะฮะต้องเป็นอุปกรณ์เลเวล25จากดันโกลเด้นหรือว่าอุปกรณ์เลเวล40จากดันเดรกนะฮะ เนี่ยผมตีบวก1แทบหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็แลกหมดแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มี refine มีอัปเกรดประมาณหนึ่งแล้วผมก็มีความเก่งของตัวละครที่แบบดีขึ้นมากว่าเริ่มแรกเนี่ยมากเลยนะฮะ ก็ไปหากิจกรรมต่อนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับก็ลองเปิด Carnival ดูก็ได้นะครับว่าเราทำ Activity เนี่ยครบแล้วหรือยังนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาทำงัดข้อนั่นเองนะฮะซึ่งการงัดข้อเนี่ยมันจะให้ขวด Stamina จำนวน2ขวดต่อวันได้นะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็น VIP นะครับจะได้3ขวดต่อวันถ้าเกิดเลือกหัวข้อในมินิเกมที่ได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นอีก1ครั้งนะครับก็จะได้3ขวดต่อวันนะฮะ งัดข้อนี้ควรทำทุกวันเหมือนกันนะฮะ แล้วพอเราได้ขวด stamina มาครับเราก็มากดใช่ไหมครับเราก็มี stamina ในการ smelt นะครับผมก็เลยมาอัปเกรดพวกเครื่องประดับต่อนะฮะ เห็นไหมครับเป็นบวก2แล้ว จริงๆบวก2เนี่ยน่าจะประมาณ 50% นะครับมันก็โอกาสติดโอกาสล้มเหลวเนี่ยครึ่งๆเลยนะฮะ เนี่ยหลังจากนี้ผมก็จะไปฟาร์มโรดาฟ็อกนะครับ ซึ่งในวันแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนนะครับถ้าคุณแบบเริ่มเล่นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้วก็มาแบบมาคนแรกๆเลยเนี่ยคนจะน้อยมากเลยนะครับอันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ C นะฮะตอนที่ closed beta นะครับแต่ว่าเปิดมาหลายวันแล้วคนเริ่มไปเลเวล40-50 แล้วนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราควรไม่พลาดในเรื่องของการทำเก็บเลเวล Battle Pass ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินแล้วเติม Glory Pass ไปเลเวล80 ตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะฮะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็มาดูพวกนี้ด้วยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยมันให้ทำ quest อะไรนะครับเราจะได้เก็บ EXP แล้วก็ได้ของพวกกล่อง Odin Blessing ด้วยนะฮะซึ่งมันจะทำให้เราเร่งเลเวลได้ในช่วงแรกๆได้ดีเลยนะครับ และบางเลเวลเนี่ยก็จะได้พวกกล่องอัปเกรดต่างๆ คันเบ็ดอัตโนมัติ หรือว่าชุด supply ต่างๆนะครับ ซึ่งให้ยากับเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าในวันแรกๆเนี่ยควรจะมาปั๊มวาร์ปกับคาฟานะฮะ อย่างที่ผมบอกในคลิปคาฟากิฟนะครับ ก็คือการปั๊มวาร์ปเนี่ยคือเราวาร์ปไปที่กิฟเฟนสลับกับพายอนนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะฮะ คือการปั๊มวาร์ปเนี่ยทำเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะสามารถให้กิฟกับคาฟาได้นะครับ ซึ่งเมื่อให้ gift กับคาฟาแล้วเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือ เมื่อเราให้ gift ไปจนถึงความประทับใจ 20%แล้วเนี่ยเราจะสามารถ warp ไป map ต่างๆ ได้โดยที่เราไม่ต้องเดินไปนั่นเองนะฮะก็เลยแนะนำว่ามาปั๊ม buff กับคาฟาเนี่ยในช่วงวันแรกๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ warp ไปกิฟเฟนกับเมืองพายอนเนี่ยประมาณ 100 ครั้งนะครับนับไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วพอมาวันที่2นะครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ 1 วันทำอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่า quest แรกก็คือ quest COC หรือ quest ส่งของนะครับซึ่งได้ EXP แล้วก็ได้เหรียญกาชาไปสุ่มเล่นกันนะฮะ ส่วนต่อมาก็คือ quest Mission Board นะครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าได้ EXP ที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ Odin Blessing ด้วยนะครับ และบางทีเนี่ยมันจะมี quest ต่อจาก quest Mission Board เมื่อทำ quest ครบ 10 อันแล้วนะครับเป็น quest Urgent นะฮะก็สามารถไปทำได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมยืนในเมืองพอร์เทล่าให้ครบเวลานะครับจะได้ Odin Blessing มาแล้วก็ไปผ่านกับ monster ได้คุ้มค่าที่สุดในแต่ละวันนะฮะ พอเราผ่าน Odin Blessing หมดแล้วนะครับเราก็จะได้ Stamina มานะครับก็เอาไปทำ life skill ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ตกปลาหรือเก็บดอกไม้นะครับเพื่อที่จะอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนะฮะ ตอนนี้ผมก็เป็นสายสมุดเต็มตัวแล้วนะครับอย่างแหวนเนี่ยก็เป็นแหวนที่ลด cooldown นะครับ talisman ก็เป็นลด cooldown แล้วนะฮะตอนนี้ เนี่ยก็พยายามทำบวก2ให้ได้สักวันแรกถึงวันที่2นะฮะก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากิจกรรม OX Quiz ด้วยนะครับจะมีเปิด 3 ช่วงเวลาในแต่ละวันนะครับได้ EXP กับ job ก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้นะฮะ แล้วก็ไปทำงัดข้อเพื่อเอาขวด stamina นะฮะบางทีจะเจอประกาศหน้าโล่นะครับว่าสลับงัดข้อกันนะฮะก็คือเหมือนกับตกลงกันว่าใครจะยอมแพ้ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการงัดข้อนะครับ แล้วก็เก็บเลเวล Glory Pass นะครับก็คอยไปดูทุกๆวันนะครับว่ามี quest อะไรรายวันบ้างแล้วก็มี quest รายสัปดาห์อะไรบ้างนะฮะทำให้ครบเลยนะฮะ แล้วก็ลง Diary Dungeon นะครับก็คือลงดันพวก Golden T-Bug หรือดันเดรกนะฮะแล้วก็ดันโอซิลิสนะครับถ้าใครเลเวลเยอะแล้วนะฮะพอได้ของมาเนี่ยก็เอาไปขายนะครับหรือว่าเอาไปย่อยแล้วก็เอาเหรียญไปสุ่มกาชาหาอาวุธฟ้ากันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำ quest ตกปลากับแมวที่อยู่ South Gate ของพอเทล่าด้วยนะครับเพราะว่าทำ quest แล้วเนี่ยมันจะได้เหรียญปลามานะครับเหรียญปลาเนี่ยก็สามารถนำไปแลกพวกหน้ากากดำน้ำได้นะครับซึ่งบวกพลังโจมตี monster ธาตุน้ำนะครับหรือว่าแลกพวกคันเบ็ด auto ได้นะครับจะได้ทุ่นแรงในการตกปลาทำ life skill ของเรานั่นเองนะฮะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นสรุปนะครับสำหรับวันแรกๆว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับเมื่อเกมเปิด Open Beta นะครับแล้วก็รวมถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาแต่ละวันเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าที่สุดจะได้ไม่พลาดด้วยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม ROX Next Generation นะครับสวัสดีครับ